สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เราเรียนกันในหน่วย กลางวันกลางคืนนะคะ คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมนิทานเรื่องพระอาทิตย์ตื่นสายกันค่ะเด็กๆ
เรื่องพระอาทิตย์ตื่นสาย พระอาทิตย์ดวงกลมโตส่องแสงสดใสอยู่ทุกๆวัน สวัสดีจ้าพระอาทิตย์ แหม ตื่นแต่เช้าเชียวนะ
แน่สิจ๊ะ ก็ฉันรีบเข้านอนแต่หัวค่ำทุกๆวันนี่จ๊ะ
เด็กๆรู้ไหม ทำไมพระอาทิตย์ถึงต้องตื่นแต่เช้า ก็พระอาทิตย์ต้องทำหน้าที่ให้แสงสว่าง แล้วก็สร้างอากาศที่สดใสให้ใครๆไงล่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเตือนทุกๆคนอีกว่า เช้าแล้วจ้า ตื่นเถอะ เช้าวันนี้ พระอาทิตย์ใจดี ทำหน้าที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างมีความสุข
สวัสดีจ้าพระอาทิตย์ คืนนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์ อย่าลืมไปร่วมงานนะจ๊ะ
คุณลมพัดผ่านมาบอกข่าว
อืม ฮึม งานเลี้ยงเหรอ แหม แค่คิดก็สนุกแล้วนะเนี่ย
พระอาทิตย์รู้สึกตื่นเต้น หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน โลกก็มืดไปหมดเลย
อ่า เสร็จงานแล้ว ส่องแสงทั้งวันเหนื่อยจัง เอ๊ะ วันนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์นี่นา ดีจังเลย ไปสังสรรค์กับพระจันทร์และดวงดาวบ้างดีกว่า
ว่าแล้ว พระอาทิตย์ก็แต่งตัวแล้วรีบขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆ ในงานเลี้ยงมีทั้งพระจันทร์ ดวงดาว สายลม และดาวเสาร์ ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนาน พระอาทิตย์เล่นกับเพื่อนๆจนเพลิน และลืมว่าตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้ว นางฟ้าออกมาเก็บดวงดาวและดวงจันทร์
บ๊ายบายจ้ะพระอาทิตย์ ใกล้จะเช้าแล้วนะ
ดวงจันทร์บอกก่อนถูกเก็บไป พระอาทิตย์กลับดึก พระอาทิตย์จึงนอนหลับสนิท จนถึงเช้าก็ยังไม่ยอมตื่น ตอนนี้สายแล้ว พื้นดินด้านล่างก็ยังมืดสนิท เอ๊ะ สายแล้ว ทำไมวันนี้ไม่มีแสงสว่าง สัตว์ทุกตัวสงสัย เหล่าสัตว์ทั้งหลายพากันเดือดร้อน เพราะไม่มีแสงสว่างจากพระอาทิตย์
ถ้าไม่มีพระอาทิตย์ ฉันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้
ต้นไม้บ่น
ลูกๆของฉันกำลังหิว แต่ถ้ามืดขนาดนี้ ฉันออกไปหาอาหารไม่ได้หรอก
แม่นกบอก
ลูกๆของฉันต้องอาบแดดตอนเช้าทุกวัน
แม่วัวบอก
โอ้ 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 สายมากแล้ว พระอาทิตย์ตื่นด้วยความตกใจ แย่จริง เพราะเมื่อคืนมัวแต่เล่นเพลินจนดึก เลยต้องตื่นสายแบบนี้ ขอโทษนะจ๊ะทุกคน ต่อไปฉันจะไม่เล่นเพลินจนดึก และตื่นแต่เช้ามาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลย
หลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ไม่เคยตื่นสายอีกเลย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าพระอาทิตย์จะส่องแสงแต่เช้า เพื่อปลุกเรา เพื่อให้หนูๆตื่นแต่เช้า และไปโรงเรียนแต่เช้าทุกวันเลย บ๊ายบาย